สวัสดีครับพระอาจารย์ไพจิตร อุตตมธัมโมอาจารย์ประจำหลักสูตรวิชาภาคปฏิบัติกรรมฐานครับแล้วก็ขอสวัสดีไปยังพระนักศึกษาพระภิกษุสามเณรทุกรูปที่ร่วมกันเป็นคณะทุกคณะนะครับผมแล้วก็ขอเจริญพรไปยังญาติโยมนะครับที่ได้รับชมคลิปวิดีโอที่เป็นสาระธรรมนี้นะครับ <coughs> ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับอานิสงส์ของการรักษาศีลประการหนึ่งนะครับหรือในภาษาบาลีที่เรียกว่าอวิปปิสารนะครับอวิปปิสารนั้นหมายถึงความไม่เดือดเนื้อร้อนใจนะครับผมครับสำหรับศีลของคนเรานะครับสำหรับศีลที่เป็นของปุถุชนญาติโยมธรรมดานะครับคุณโยมก็จะรักษาศีลห้านะครับแล้วก็ศีลที่เป็นของอุบาสกอุบาสิกานะครับที่ได้เคร่งในข้อวัดปฏิบัติระดับเพิ่มขึ้นมานะครับก็จะเป็นศีลแปดนะครับแล้วก็ศีลของพระภิกษุสามเณรนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม ครับสำหรับความไม่เดือดเนื้อร้อนใจนั้นหมายถึงว่าการที่เราได้รักษาศีลนั้นเนี่ยทำให้เรานั้นมีความชุ่มชื้นเบิกบานใจนะครับที่ได้รักษาได้ประพฤติได้ปฏิบัติได้ตามระลึกนึกถึงนะครับ แล้วก็การที่เรามีศีลเป็นที่คุ้มครองตนนะครับก็เหมือนพระพุทธศาสนสุภาษิตที่มาใน สัญยุตตนิกายสคาถาวนาว่าสีรังอภารนังเศรษฐังนะครับศีลเป็นอาภรณ์อย่างประเสริฐที่สุดที่จะคอยคุ้มครองปกป้องรักษาใจของตัวเองนะครับที่จะ ป้องกันระมัดระวังหรือยับยั้งชั่งใจนะครับไม่ให้ทำความชั่วต่างๆนะครับทำให้เรานั้นมีสติในการที่จะดำเนินชีวิตมากขึ้นและก็มีความสุขใจที่ได้รักษาศีลเพราะว่าการที่เราได้มีความสุขใจหรือว่ามีความที่ เรียกว่าอวิปปิสารนะครับที่เรียกว่าไม่เดือดร้อนใจแล้วเนี่ยทำให้เรานั้นมีความสุขในการดำเนินชีวิตครับนี่ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ประการหนึ่งใน10ประการเกี่ยวกับการรักษาศีลนะครับผม และก็ถือว่าเป็นการที่ได้รักษาจิตใจและก็ได้คุ้มครองจิตใจไว้ด้วยนะครับถือว่าเป็นอานิสงส์ที่สำคัญประการหนึ่งเลยด้วยเพราะถ้าหากคนเรานั้น มีความเดือดเนื้อร้อนใจคงจะทำอะไรก็ไม่สำเร็จครับผม และก็ถือว่าเป็น อานิสงส์ที่ดีสำคัญประการหนึ่งในอานิสงส์ของ10ประการด้วยเพราะว่าถ้าเรามีความสุขกายหรือว่ามีความสุขใจเพราะว่าการที่เรามีความสุขใจมากกว่าเนี่ยทำให้เรานั้น สามารถดำเนินชีวิตเพราะเหมือนบอกว่าถ้าสุขถ้าคับกายนั้นก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าคับใจเมื่อไหร่อยู่ยากแน่นอนครับผม ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ดีประการหนึ่งเลยด้วยครับผม